สวัสดีค่ะ มากินข้าว ผัดกะเพราลิ้นหมู <coughs> จานใหญ่ๆมา อาหารจานเดียวเลยพี่น้องแต่จานใหญ่มามามากิน แซ่บๆ
ก็บ่ทันดีอิ่มอยู่บ่
อืม
นึกว่าอิ่มแล้วเนาะ
ก็บ่จะสิออกแล้ว
อืม มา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 
มานะมานะ
เออ
โอ้
กลับมา แม่ว่าจะเอามาเข้าใจมาเอือบเปะ
ฮะ
กินอยู่บ่
แม่
เข้าใจไหม
อืมบ่จักบ่เคยกิน
เอาเนาะ เอือบไปกับปิ้งเสียไปค่ะ แล้วเขาคือขอ
ใจ
เดี๋ยวไปครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมันไปจำมาหุ้งแบบว่า ตัวพญายจอยกับพ่วงเท่าคืออย่าง พระจิตูกับงามงามงามบ่มีบักสัวจำ
อืม ฝนมันตกมาใส่
เปลี่ยนกล่องมันนะทำอะไรอย่างมันเดือดนะ
ไม่ ไม่เป็นไร
มาเห็นผมแล้วมันจะ
โอ้ไม่เอาหรอก
เอาไป อืม
เดี๋ยวคนดูตกใจ
จะมาเห็นทำไม คน
เดี๋ยวพักพักวงรอบ เทียง เทน้ำเกลือไป มันน้อยเดียวค่ะมา ขัดผัด ต้องเก็บอีกอวบๆเนาะ
เอ้ไปเก็บมาให้ พัดแล้วมันน่ะ
ผู้หนึ่งไปเก็บ
ใครเก็บ
พัดแล้วมันเนาะ
ก็ไปเก็บเหี้ยอะไรไม่รู้
ได้อะไรคะเก็บ
ไม่ได้เหี้ยอะไรบอกมันทิ้งไปเลย
<laughs>
หยอดเต็มมันไปเก็บเอาตัวต่างๆไปได้
อ๋อ
บ่จากของงามมีเลยลูกคน
ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
ดีนะมันอยู่นี่พวกบูจักพระอีตูกันไปได้เมียเนาะสมมุติว่า บ่ได้ใส่เก็บพระอีตูเมียบอกเก็บพระอีตูมาแนะนำ อยู่ไสเด้อเฮ้ยว่าไม่บ่นอนบ่ก็สิว่า เขาว่าโดดนะบ่จักพระอีตูเนาะเอ้ย เขาว่ามันก็สมควรก็ว่า
ผักบุ้งมันก็เดือในดินงาม
เออจะก็เบิ่งยอดมันงามๆ
เบิ่งยอดงาม
นี่แหละเฮาบ่จักอีหยัง มันต้อง
ฮักอยู่แล้วไว้กับมัน
เบิ่งเจ้าของก่อนเฮาจั่งสิไปคิดว่าเฮาสิไปเบิ่งหมู่ ต้องดูตัวเราก่อน
ฮักอยู่จักกลุ่มลูกกลุ่มเมีย
ว้า
มันต้องไปกลุ่มลูกกลุ่มเมีย กลุ่มเฮาเองนี่ก่อนมันสิกลุ่มเองหรอก เมียเขาก็สิกลุ่มเขาเอง
เค็มไปไหม ต้องกลนๆนัวเนาะ
ง่ายหลายกินกับข้าวหุง
อันนี้บ่ครับ
เหนียว
เราจะบ้าไปเก็บผักนี่โอ้ยเสียผักกูดผักนั่นโอ้ ผักน้ำ
คืออะไรผักหนาม เขาบ่กินนะเขาเฮ็ดฮอดส้มพุ่นเนาะผักหนาม ส้มผักหนามน่ะ
ครับผมเนาะ
บ่แล้วผักหนาม
มึงจักบ่ผักโขม
จนมีน้ำ
ฮะ
โอ้มีหนาม
อ่ะมันมี
เพราะผมยังมีหนาม
ผักขมผักขม
ผักขมมีหนามผักขมใหญ่บ่มีหนาม
นี่แหละ
นี่ไง อยู่พร้อมดกถิ่มไปเบิ่งเด้อ เอิ้นผักขม
ผักยอดครับ ผักน้ำ
เพราะมีน้ำแห่งแสบ
หึ
เอาผมที่มีน้ำแห่งแสบ
ผักน้ำผักน้ำ
เฮ็ดแต่ระวังไว้ก่อน
บ่จักอีหลี
บ่จัก
ไปเอาเกียรติมาเลยโอ้
หากคนอยู่จะคนอยู่สูงร้อยสัตว์
อ้ายสิบ่จักมันเพิ่นบ่กินผัก
ไป
เออ อ้ายสิจักอยู่ไผอีตู่
บ่จักกะ จักหยังดอกมีแต่เมีย
ดีบ่ได้มีอันจวด มันจัก
สองโทรศัพท์ก็มีแต่เมีย
ต้อง
ยืนแก้กี่เรียบ
ฟังคือขาลัง
ถามหาไว้อันนั้น
ปีหนึ่งสองปีจะกระดืบมันแหนมบ่ ต้องสิมใจได้อยู่
ไอ้ข้าว
อืม
เจ้าของเป็นคนเก็บ พ่อบอกว่าเอาเครื่องแม่มึงถ่ายไว้เครื่องพ่อมึงถ่ายไว้ไอ้ข้าว มึงก็เฉยอยู่
ส่งเท่าไหร่คะพอ
ของกระดาษ เขาเขียน
หามันเปียกฝนเปียกหยัง
อืม
เอาถ่ายในโทรศัพท์ไว้นำปีสองปีก็ลืมแล้ว
มันบ่เป็นหยังก็ลืมอะ
อือเราบ่อาย บัดโทรศัพท์ตกหน้าจอ เอาถ้าเราบ่ได้ล็อกหน้าจอนี่บ่เป็นหยังหรอ
หือ
เพิ่นใช้ระบบล็อกหน้าจอแม่นบ่บัดนี้มันเข้าบ่ได้เพิ่นลืมหั้นนี่
บ่
คันเราบ่ได้ล็อกหน้าจอนี่บ่เป็นหยังแม่นบ่
มันแบบว่าจักสิว่าจั่งใดอะ
มันต้องใช้เบิดเนี่ยไปซ่อมฮะ
อือ
แม่นบ่ ย้านว่าเราบ่ได้ใช้ระบบล็อกหน้าจอ
แต่สมมุติจะไปซ่อมมันต้องโหลดมาใหม่อีก
เดี๋ยวสิ ก็สิล้างเครื่องก็ต้องอันนั้นใช้รหัสในค่าถ้าบ่จื่อก็ล้างบ่ได้
อืม มันซ่อมมันก็ต้องเฮ็ดเบิด
นั่นแหละเก็บไว้ให้ดีแล้วงานพ่อแม่เว้านำได้นะ
ถ่ายไว้นำ
อืม คือหาเงินเราบ่แม่นน้อยน้อยเนาะ อาจสิบ่แพงสำหรับหมู่แต่มันแพงสำหรับเรานะเงิน โทรศัพท์ยังดีอยู่เพราะว่าเข้าบ่ได้
อืม
กินหลายเบิ่ง
บอกได้ละ
อีกก่อน
อะไรวะ
<laughs> บ่ของพ่อน่ะแม่สิหยังอีกก่อน เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะคะ